ค่ะพี่น้องคะมืออื่นก็เป็นมือสันวันดีแล้ว
ค่ะ
ที่เสียงวิหกจะเปิดฤดูกาล
ค่ะ หลายคนก็รอรอคอยญาญ่า
แต่ แมนรอคอยรอคอย รอชมผลงานของหมอลำเสียงวิหกเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่เองบอสนกก็ได้ออกมาโพสต์นะคุณแม่ขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จาก Facebook พงศกรแสนปากดีนะคะ ภาษาอังกฤษเนาะบอกว่ามีพ่อเมืองดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ค่ะ
ผมกราบหัวใจท่านนายอำเภอกู่แก้วที่สนับสนุนหมอลำเสียงวิหก
ค่ะ
นกพงศกร และพรุ่งนี้นายจะมาเป็นเกียรติเปิดงานให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหก
ค่ะ
โบยบินออกไปสร้างชื่อเสียงให้หมู่บ้านและอำเภอ ชอบคำหนึ่งที่นายบอกว่า อยากให้นกมาเปิดวง อยากให้นกมาเปิดวงนี้ที่หน้าที่หน้าที่ว่าการอำเภอเลย
ค่ะ
นายไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วแต่นกจะช่วยบำรุงค่าขยะ
อืม
นายไฟเขียวให้นกเพื่อลูกหลานได้ทำมาหากิน แต่นกไปไม่ได้เพราะมันเป็นวันแรกอืม
ค่ะ
หลายๆอย่างยังไม่ลงตัว เลยต้องอาศัยพื้นที่ใกล้บ้านเพื่อความสะดวกของลูกวง
ค่ะ
ขนาดนกไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานนาย ยังไม่เคยสร้างประโยชน์ให้นายเลย นายยังสนับสนุนหมอลำขนาดนี้ อืม
ค่ะ
คนใต้น่ารักจริงใจจริงๆครับ นกซึ้งในความเมตตาของนายที่มีให้นกมากๆครับ หลายๆอย่างที่บีบหัวใจนก นกก็กลับมาใจฟูเพราะท่านจริงๆ หัวใจท่านหล่อมากครับ นกจะคิดถึงนายตลอดไป อืม
อืม หลังจากนั้นญาญ่าก็มีคอมเมนต์หลากหลายค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
เขามาให้กำลังใจนกพงศกรนะคะ
อือฮึ
แสดงความยินดีค่ะสำหรับบอสนกพงศกรมีแต่คนฮักคนแพง
แม่นคุณแม่คะ
ช่วงนี้ถือว่าหยิบจับอะไรดีปังไปหมดสำหรับเสียงวิหกญาญ่า
แม่น อืมอีหลี
อืม
นั่นล่ะพี่น้องขาหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอสนกนะคะ ต้องบอกว่านี่ล่ะ
ค่ะ
ผลงานมันเป็นที่ประจักษ์เราพูดกันตลอดเราพูดกันบ่อยๆนะคุณแม่เนาะว่าอ่าฤดูกาลนี้น่ะ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเสียงวิหกน่ะกลับมาผงาดอย่างอย่างเต็มภาคภูมิเลยทีเดียวเนาะคุณแม่เนาะคือผู้ใหญ่หลายๆท่านก็คือเขาก็อาจจะเล็งเห็นศักยภาพของบอสนกแหละ
ค่ะ
อืมเห็นเห็นเล็งเห็นถึงความตั้งใจ
ใช่ค่ะ
เล็งเห็นถึงเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าความความตั้งใจที่จะผลิตผลงานค่ะอืมให้ให้พี่ให้พี่น้อง
ความ ความตั้งใจปะอ่าใช่ใช่ค่ะ
เอฟ ซี เนี่ยได้ได้รับชมอืมขนาดท่านนายอำเภอถึงขั้นแบบว่า
ค่ะ ออกมาเองเลยอ่าออกมา
เอ่อแมนออกมาเองเลยอืม
ชื่นชมเองเลยค่ะ อ่า สำหรับงานนี้นะคะ ต้องขอชมเชยยกย่องสองบิ๊กบอสเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบอสนุ บอสนกนะคะ
ค่ะ
สำหรับงานนี้ทุ่มสุดโตยะยา
แมนค่ะ
อืมเพิ่นจับมือกันเหนียวแน่นทุ่มอย่างสุดตัวสำหรับบอสนุกับบอสนก อ่า กับองค์กรของเพิ่นทีมงานของเพิ่น มือ มือว่านยะยาเขาไปเบิ่งโชว์ โชว์เตรียมเปิดฤดูกาลเป็นยังไง
โอ้โห
ชุดสีแดง อุ้ยยายชอบมากเลยยาย่า
ชอบอะแดนเซอร์ลายเต้นลายเต้นดีมากๆลายเต้น
อ่า ป๋าผัวมาเลยน่ะ โอ้ยป๋าเมียมาเลยน่ะ อืมลายเต้นสุดยอด
ลายเต้นดีอืมลายเต้นดี
ค่ะ ถือว่าปีนี้ค่ะ เสียงวิหกพร้อมมาก
อืม
พร้อมจริงๆ
พร้อมจริง
แล้วยาย่า
พร้อมจริง
ยายสิทธิ์ส-สอดขึ้นเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายสิทธิ์คิดพ้อ ล่าสุดไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องอาอายสกุณาพรรับรองว่า แตะตอนนี้น่ะ จะแตะหนึ่งล้านแล้วเก้าแสนกว่าแล้ว
ว้าย หนึ่งล้านหนูบอกแล้ว
ก็บอกแล้ว
ยายาบอกแล้วว่า
เหลือ
จังใดพรมาอื่นก็ถึงหนึ่งล้านแน่นอน
ตอนนี้นะตอนที่เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว เขาไปเบิงเหลืออีกแค่ห้าแสน
ว้าย
อ่าแล้วก็ถึงล้านเลย
ว้าย
ได้นะยาย่า
อ่า
อืม อีก
ห้าแสน
อืม
แม
ก็จะ เอ่อไม่พูดผิด
ห้าหมื
เออห้าห่มื่นอุ้ย
น หลังช่องเขาล้านแล้วแหละแม่
เออ ป่านนี้อาจจะล้านแล้ว
หลังช่องเขาล้านนุกกวาอยู่
ยายสีตื่นเต้นพี่น้อง
ห้าแสนเอ๊ะ
ยายสีเว้าผิดเฉพาะยายามองหน้ายายสีค่ะ อืม ตื่นเต้นแฮงพี่น้องอยากเว้าหลาย เขาสิเว้าอยู่กับไปเบรกเขาพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะเป็นอีหยังเรื่องเล่าวที่ดีๆ ค่ะสำหรับเสียงวิหก
นั่นล่ะพี่น้องคะมืออื่นเนี่ยต้องไปฉลองกันเนาะที่
อืม ค่ะ
ที่อะไรอย่างก็แม่บ้านคอดอนแคน
อ่า บ้านคอดอนแคนค่ะ
ใช่อำเภอกู่แก้วเนาะอืมนั่นล่ะนี่แหละพี่น้องคะถึงบอกว่า
ค่ะ
พอเมืองแม่เมืองถึงออกมาออกโรงเองนี่ออกมาออกมาออกมาเองเนี่ยแม่เฮ็ดให้เฮ็ดให้กำลังใจของบอสนกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นกำลังใจของเสียงวิหกน่ะ มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเขาเอิ่นว่า
ใจฟูขึ้นมาเลยแหละ
ใจฟูมีแบ็คดีแล้วแม่โอ้ขนาดพอเมืองแม่เมืองมาเองเนาะแม่เนาะเออเพิ่น
ค่ะ มีแบกดี อ่ามี มีพ่อเมือง
ไฟเขียวขนาดนี้
พ่อเมืองดีชนะอีหยังก็ไปกว่าครึ่งเออ
มีชัยไปกว่าครึ่งนี่ล่ะอืมนี่ล่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงวีหกนะคะ
ค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ
สำหรับที่จะผลงานวันพรุ่งนี้ทำให้เต็มที่ก็แล้วกันนี่แหละพี่น้องครับเป็น
ค่ะฟ้าฝนก็หมดแล้วเนาะยาย่า
เบิร์ดลาฟ้าโป่งแดดเปรียงๆพันนี่
อ่า สมเป็นเป็นวงที่สุดท้ายบ่ที่สำหรับเปิดฤดูกาลในปีนี้
นี่ล่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วแม่
น่าจะสุดท้ายนะ เพราะว่าพ่อเอ๊ะเราก็เปิดไปแล้วเนาะ
ใช่เปิดรุ่นโม เปิดหมดแล้วแม่
เปิดหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เสียงวีหกเท่านี้แหละค่ะ พี่น้องคะ
เปิดแล้วก็ไม่ได้หยุดนะคะคุณแม่ เปิดแล้วก็พุ่งยาวเลยจนฮอดสิ้นเดือนเลยสิ้นเดือนเลย
อืม นั่นแหละค่ะ แล้ว ช่วงนี้สงสัยลูกสาวต้องได้ไปติดต่อยหอยตามตลอด เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม
ปิดเทอมอืมช่วงปิดเทอม
อ่าออนทัวร์ยาวนำพอเพิ่นเลยล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับเสียงวิหกรอติดตามค่ะพี่น้องคะ
อือฮึ ค่ะ นี่แหละก็จะบางต้องต้องรอลุ้นเนาะงานบางงานเนาะ
ค่ะ
ถ้าลูกสาวเปิดเทอมอาจจะไม่ได้เจอลูกสาวนะบางงานเนาะ
แม่นค่ะ ช่วงนี้เป็นถือว่าเป็นฤกษ์ดีเลยล่ะค่ะ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ในเขตอีสานเนี่ยไปได้หนูว่าน้องน้องอายไปได้คุณแม่
อืม ค่ะ
แบบว่าเราอ่าบอลโนก็มีคนขับรถอยู่แล้วแหละอืมหมายหมายความว่ารับรับลูกสาวมาโชว์แล้วก็นอนในรถกลับไปก็โชว์เสร็จก็กลับไปพักผ่อนไปเรียนต่ออย่างเงี้ยเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ได้อยู่หนูว่าถ้าใกล้ๆอะเนาะอืมนี่แหละพี่น้องคะฝากเป็นกำลังใจที่งานเซวีหกน้ำนะคะ
ได้ได้ได้ ค่ะ
วันนี้ยายากับยายสิทธิ์นะคะนำเรื่องราวข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนน้ำนะคะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้